สวัสดีค่ะ พบกับย่าใหญ่นะคะ วันนี้ย่าใหญ่ก็จะเล่าเรื่องของ Fundamental ทู นะ อันนี้ก็จะเป็นเด็กเก่งขึ้นมาหน่อยก็โฟกัสเรื่องอะไรหลังจาก midterm มา ย่าก็โฟกัสเรื่อง เรื่องการเขียนเรื่อง แต่ก่อนนี้ก็เขียนแค่เป็น เป็นการอะไรอะแสดงความคิดเห็นเป็นแค่ paragraph หรือเติมเล็กๆน้อยๆนะคะยังไม่ยังไม่แบบสวิงสวายแต่รอบเนี้ยให้เป็นรูป essay เลยเป็นคล้ายๆบทความเลยนะคะเราก็ตอนแรกโหทุกคนก็คงจะแบบเครียดอะว่าโอ้โหจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วไม่ ย่ามีวิธีของย่านะคะซึ่งไม่ได้ไม่ได้ใช้วิธีของใครเอาของตัวเองนะคะว่าเราก็มี handbook เป็นของตัวเอง handbook มีคู่มือนะคะบอก step เลยบอก step ว่าต้องทำอะไรก่อนทำอะไรหลังอันดับแรกอ้าวย่าให้หัวข้อ อันนี้เป็นการเริ่มเรียนครั้งแรกให้หัวข้อไปโควิด สิบเก้า ไปเปิดดูซิอ่า step แรกได้โควิด สิบเก้า ไปเปิดดูใน Google ใน YouTube นะคะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มีหัวข้ออะไรบ้าง หามาสัก ยี่สิบ หัวข้อ นี่หาเยอะด้วย ยี่สิบ หัวข้อ ทำไมต้องเยอะขนาดนั้น เรายังเราเราเราหาไปเนี่ย เรายังเอามาสุ่มเอานะคะมามาดูว่า เอ๊ะ อันไหนเราจะถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไรนะคะแล้วก็เอามารวมๆกันมาก่อน จากนั้นนะคะเราเอามาลงและลงในตารางว่าเราเราได้เรื่องอะไรมั่งมาจากไหนใช่ไหมฮะซอสแล้วก็เดทเป็นอะไรวันที่เท่าไหร่อย่างไรใช่ไหมฮะเพื่อไม่ให้ข้อมูลมันเก่าเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่โควิดเนี่ยคงจะไม่เก่าอยู่แล้วใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเมื่อได้อย่างนั้นแล้วก็มาแบ่งกลุ่มอ่ากลุ่มที่มันสอดคล้องกันเป็นเรื่องเดียวกันนะแล้วก็แบ่งกลุ่มกลุ่มกลุ่มนะกลุ่มนี้เรื่องอะไรตั้งไว้อ่าเรื่องนี้เป็น uh, the information of โค วิด สิบเก้า หรือเป็น impact of โค วิด สิบเก้า หรือ vaccine หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ แยก แยกเนื้อหาก็เอา topic ที่เราไปหามาเอามาแบ่งกลุ่มกลุ่มกลุ่มกันนะคะก็จะได้กลุ่มที่เป็นเรื่องเรื่องใช่ไหมเราก็ใส่หัวข้อว่าเป็นกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเรื่องอ่า general information หรือกลุ่มที่สอง impact อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่นะคะหรือ innovation เมื่อมาจับกลุ่มแล้วเนี่ยเอาละเราก็บอกต่อว่า ในแต่ละกลุ่มนั้น ดูซิถ้าไม่เกี่ยวข้องเราไม่เอามาเข้านะ เพราะฉะนั้นใน สามสี่ กลุ่มที่คุณหามาได้เนี่ย มันอาจจะไม่ครบ ยี่สิบ ก็ได้ เพราะว่ามันไม่ข้องเกี่ยวเราก็ทิ้งไปนะคะเพราะว่าเราทำไมเรารู้ รู้เมื่อกลุ่มที่หนึ่งเราก็เอาเอา topic ที่อยู่ในกลุ่มนี้ไปหา information อ่าคุณก็วางและด้านซ้ายนี่เป็นชื่อ topic เป็นชื่อหัวเรื่อง title ที่ที่เราเลือกมา เสร็จแล้วเราก็เปิด information ไปหาข้อมูลนะคะ ซึ่งเป็นอาจจะเป็นงานเขียนหรือเป็นคลิปก็แล้วแต่นะคะ โดยเดี๋ยวนี้คลิปมันก็จะมี subtitle อยู่แล้ว มันจะมี information ให้ คุณก็เอามาใส่ไว้ด้านด้านขวาว่าเรื่องนี้คลิปนี้คลิปมี information อะไรนะคะคุณก็จะได้ information เยอะแยะในแต่ละกลุ่ม แต่กลุ่มแต่ละกลุ่มนั้นจะต้องเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันที่สอดคล้องกันนะเสร็จแล้วทำยังไง ย่าก็บอกในแต่ละกลุ่มเนี่ย คุณก็ต้องเอาไปเรียบเรียงนะเพื่อจะให้มาเป็นหนึ่ง paragraph คุณก็เรียบเรียงในกลุ่มของคุณเนี่ยให้มันเป็น paragraph หนึ่ง paragraph กลุ่มที่สองอีกหนึ่ง paragraph กลุ่มที่สามเป็นอีกหนึ่ง paragraph นะอ้าวอันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นแค่ body นะ เป็น paragraph ของ body นะ อ่า มันเป็น body นะ เราได้ body นะ ตรงทั้งหมดเนี่ย อืม เป็น body และถามว่ามันจะเป็น essay ยังไง เออ จากนั้นคุณก็มาเข้าและมารวม มารวมเป็น essay นะคะโดยคุณพิจารณาจาก จากกลุ่มกลุ่มที่คุณเอามารวมเนี่ย ใส่เป็น paragraph เนี่ย คุณดูซิว่า คุณจะให้ introduction ของมันว่ายังไง เห็นไหมเราก็มาเขียนสรุปว่า introduction คุณเนี่ยเนี่ย ให้มันสอดคล้องกับ ไอ้ตัว body ที่คุณมี เออ แล้วจากนั้นคุณจะสรุปอะไร อ่า คุณ ก็มาดู conclusion ว่าเนื้อหาที่คุณได้มาเนี่ย ที่คุณทำมาเนี่ย อ่า คุณจะสรุปมันว่ายังไง หรือว่าคุณจะคอมเมนต์ว่ายังไง อ่า ไหมคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็คือ เอา body ลง แล้วก็มี intro แล้วก็ conclusion ทีหลัง เป็นไง ของย่าย้อนสอน นะ ย้อนสอนที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ย่าต้องการให้คนให้เราไปดูข้อมูลก่อน ใช่ไหมฮะ แทนที่เราจะวาง outline แล้วก็ไปหา ค่อยไปหา body มาลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่ ย่ามานึกย้อนสมัยก่อนที่ทำวิทยานิพนธ์เนี่ย เราก็จะต้องไปดูข้อมูลก่อนเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ไปเก็บข้อมูลใส่การ์ดมาอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนั้นเราจะรู้หัวข้อไปก่อน อืม แล้วก็ไปรีวิวอะไรต่ออะไรว่ามีข้อมูลเพียงพอไหมอะไรใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแทนที่จะไป ตั้ง outline ก่อนไปหาข้อมูลก่อนดีกว่า นะคะไปหาข้อมูลก่อนแล้วก็มาใส่ intro แล้วก็ใส่ conclusion จบ อ่า ซึ่งตอนแรกเนี่ย หลายคนก็อาจจะมีเถียงเถียงนะคะ คือ อะไรอะ อาจจะ ไม่เห็นด้วย อ่า อาจจะ say no อุ๊ย ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมมัน ไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ที่ย่าให้ทำแบบนี้ก็เพราะว่า หนึ่งเป็น เป็นวิธีการให้เด็กได้ ฝึกการหาข้อมูล นะคะ ฝึกการหาข้อมูล อันที่สอง ทุกคนแหละในการรายงานต่างๆ คุณก็ไปเอาข้อมูลมาวางกันทั้งนั้นแหละ นะ ไม่ต้อง เราไม่มีทางที่จะเก๋เขียนเอง เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ฝึกให้เขาไปหามาก่อน นะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังว่าจะต้องมานั่งเรียบเรียงเขียน อะไรที่มัน ซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่าไปคิด อย่าไปสร้างความสับสนให้มากนะ นะเอาแบบนี้แหละ ไปเอาลอกเลียนมาก่อน เพราะฉะนั้นคุณก็จะได้อะไรอะ intro ซึ่งเป็นของเขาเองแล้วก็ conclusion โอ้ that's enough อืมซึ่งก็หลายคนทำได้ดี นะคะทำได้ดีทีเดียว อย่างเงี้ยซึ่งถ้าคนที่เข้าใจใน step นะคะมีบางคนก็ไม่เข้าใจนะคะอ่า อย่าคิดว่าทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันหมด ขนาดง่ายๆอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาฝากว่าเทคนิคการเขียนบทความหรือ essay เนี่ยนะคะ ของย่าเนี่ยใช้แบบนี้นะคะ ลองลองนำไปใช้ดูนะอย่าไปคิดว่าจะให้เด็กเนี่ยเขียนอะไรที่มันเป็นโอ้โหบทความยาวด้วยตัวเองอะเหรอ บางทีมันไม่ใช่ คุณต้องฝึกให้เขาหาข้อมูลให้ได้ มันเป็นการฝึกอ่าน ฝึกเขียน ใช่ไหมฮะ แล้วย่ายังให้เขาทำคลิปด้วยนะ ฝึกอ่านพูด ฝึกอะไรฮะ present ไปด้วยนะ คือครบกระบวนความนะคะ ก็ฝากให้คิดค่ะ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ย่านำมาฝากนะคะ แล้วก็ยังมีเทคนิคอื่นๆ ที่จะนำมาเสนอในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ